ถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ได้เวัลามาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ
บ
Nine Entertain กันแล้วนะคะ อยู่กับเราสองคนใบเตยและกีกิรตินะคะวันนี้ก็วันพุธแล้ว
ใช่แล้วครับ
หลายคนที่ทำงานก็โอ้โหนับวันรอ ตอนนี้กลางสัปดาห์แล้วนะคะ
ไม่ใช่หลายคนคือเธอนั่นแหละเป็นคนที่นับวันหรอ
ไม่เสาร์อาทิตย์เราก็มีข่าวบันเทิงเสิร์ฟเหมือนกัน ก็ต้องทำงานไหมล่ะ
ใช่ครับ ต้องทำงานไง เริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้กับความแรงของบอยถกลเกียรตินะครับออกมาพูดถึงเรื่องที่อ้นกรกฎฉีกสัญญานะฮะ
ค่ะ
ก็ประเด็นนี้เนี่ยต้องอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่บอย
เขาบอกว่ายกสวนมาเลยใช่ไหมพลิก
เพจแบบพลิกยกสวนมาเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวไปฟังกันนะฮะ แล้วก็มีเรื่องความ แล้วก็มี
แผ่นดินของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชซึ่งเคยถูกหยิบมาถ่ายทอดในรูปแบบละครเวทีถึง 2 ครั้งในปี 2554 และ 2557 ซึ่งเป็นรอบการแสดงมากกว่า 100 รอบ ล่าสุด 4 แผ่นดิน The Musical ก็เตรียม restage เป็นรอบที่ 3 โดยบอยถกลเกียรติเผยว่าในครั้งนี้มีการปรับเปลี่ยนบทด้วยการนำมาตีความใหม่ กลั่นกรองทุกความรู้สึกจากก้นบึ้งหัวใจคนไทยที่เกิดในรัชกาลที่ 9 ซึ่งจับมือผ่านการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่มาด้วยกัน โดยได้นักแสดงชุดเก่าที่เคยถ่ายทอดความประทับใจหวนกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ทั้งนกสินใจ กันนภัทรเกรียงไกรอุณหนันท์อาอนัตพล ไอซ์ศรัณยู รัตเกล้าอมรดิตค่ะงานนี้นะคะบิ๊กบอสบอยยังถือโอกาสเปิดใจถึงอดีตนักแสดงในสังกัดอ้นกรกฎที่ตนเป็นคนตัดสายสะดือเข้าวงการ แต่กลับตีปีกฉีกสัญญายอมจ่ายเงินล้าน เพื่อไปเป็นนักแสดงวิกหมอชิตเป็นเวลา 5 ปี ซึ่งตนก็ไม่ได้ห้ามการตัดสินใจ เพราะไม่สามารถชี้เป็นชี้ตายหรือสั่งใครให้ดังได้ค่ะ
เขาบอกเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาไม่ดังฮะก็เลยไป ตรงไหมฮะ ก็ช่วยไม่ได้นะผมก็ดูคนที่ผมอาจจะตาถั่วไปก็ได้ผมอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ไม่รู้ผมเอาความพอใจเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับใครจะเกิดใครไม่เกิดเราก็ไม่ใช่เทวดาที่ไหนที่จะมาชี้นิ้วสั่งได้แต่บางทีแล้วก็อาจจะไปเกิดตรงอื่นก็ได้ไม่มีปัญหานะฮะมันเป็นผมว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับถ้าเผื่อผมอยู่ในวงการนี้ตั้งแต่ ผมเข้ามาในวงการนี้ปี 2533 ผมก็มีนักแสดงบางคนที่เอามาเล่นแล้วก็เกิดโด่งดังเป็นพลุแตกในขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งที่เล่นอยู่ข้างๆเขาก็ไม่เกิดแล้วก็เสร็จเราก็ไปดังกับอีกค่ายหนึ่งมันก็มีทั้งนั้นแหละก็ดูนะครับว่าใครมีศักยภาพพอแล้วก็ใครมีแววนะครับสิ่งที่เราให้ไปมันก็คือโอกาสนะครับใครที่ได้โอกาสแล้วเห็นคุณค่าของโอกาสนั้นแล้วทำโอกาสนั้นให้มันดี มันก็ประสบความสำเร็จนะครับใครที่บางทีเราให้โอกาสแล้วมองไม่เห็นนะครับให้แล้วให้อีกยังมองไม่เห็นอีกมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
บอย ถกลเกียรติยังเผยอีกด้วยนะคะว่าก่อนอ้นจะมาขอลาออกตนก็ยังให้โอกาสได้แสดงละครแต่ถ่ายทำไปได้เพียงตอนเดียวก็เกิดเรื่องขึ้นซะก่อนและก่อนหนุ่มอ้นจะเป็นนักแสดงวิกหมอชิดอย่างเต็มตัวก็ได้เข้ามาลาตนตามมารยาทค่ะ
คือเคลียร์ชัดมากอ่ะ
ใช่
ชัดมากจนเราไม่ต้องพูดอะไรก็ได้เนาะ
อยู่แล้วก็ไม่ดังก็บางทีอาจจะไปดังที่อื่นก็ได้ตามนั้นไป
ก็ตามที่พี่บอยพูดเลยนะคะเอาล่ะมาต่อกันที่หนุ่มอาร์
ครับผม
ณัฐพลดีกว่าคนนี้เขาบอกว่าหัวใจว่า
พอ
ง <laughs> ว่างมานานมากไม่รู้ว่าอยากจะมีรักครั้งใหม่กับเขาหรือยัง
<laughs> ว่างไป ส่วนกันนภัทรคนนี้เครียดหนักมากอ๋อพอเหมือนกันแล้วเครียดหนักเพราะว่าแฟนคลับนะครับเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยไปถล่มเละเลยแต่ว่าจะถล่มเรื่องอะไรไปดูกัน
พอแล้ว
เพราะรักที่เพิ่งจบไปครั้งล่าสุดของนักแสดงหนุ่มผิวเข้มกันนภัทรและสาวสีตาชุติภาวรการ ที่คบกันได้ครึ่งปีไปไม่รอดนะคะ แถมพอตอนหัวใจเดาะไม่ทันไรหนุ่มกันก็กลับมาหาแฟนเก่าอย่างสาวฐิสาวริฐิสาทันที จนโดนแฟนคลับถล่มเละว่าทิ้งฐิสาไปมีรักใหม่และสุดท้ายก็ต้องกลับมาหาคนเดิมทำเอาหนุ่มกันเครียดไม่น้อยค่ะ เพราะเจอข่าวแรงสุดตั้งแต่เข้าวงการมาได้ 7 ปีเลยละค่ะ
เราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ อะไรที่เราแบบ อาจจะมีช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้คุยกันแต่ว่าพอวันหนึ่งเรารู้ว่าการเป็นเพื่อนกันมันไม่ได้มีเสียหายก็เลยกลับมาคุยกันเหมือนเพื่อนปกติเพราะว่าช่วงหนึ่งเรา ก็คุยกับเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเราก็มี status กับคนหนึ่งอยู่อะไรผมทำงานในวงการมา7 ปีนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ เหมือนจะแรงที่สุดพยายามไม่เอามาคิดมากครับก็อาศัยช่วงที่เราเคยบวชมาแล้วก็มานั่งดูว่าเราเข้าใจสิ่งที่เราทำแล้วก็เราก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ก็พอ
นะครับก็
ส่วนหนุ่มอาร์ ณัฐพลก็ยอมรับว่าตอนนี้หัวใจว่างมาก
แต่ว่า
ไม่มีสาวคนไหนคุยให้ชุ่มชื่นหัวใจ เพราะทุกวันนี้เทคิวให้การซ้อมละครเวที 4 แผ่นดิน The Musical ที่ต้องซ้อมทุกวันวันละ 7 ชั่วโมงค่ะ ส่วนเวลาที่เหลือก็ยกให้กับการออกกำลังกาย ก็เลยไม่รู้จะเอาเวลาที่ไหนไปเหล่สาวๆค่ะ
ไม่ค่อยคิดไม่ค่อยตั้งความหวังกับเรื่องนี้คือ ถ้าเกิดมันมาเนี่ยมันน่าจะมาเอง มันน่าจะเป็นจังหวะนั้นน่ะที่มันดีที่สุดแล้ว ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเราไปตั้งความหวังว่าเฮ้ย ต้องหาใครสักคน มันอาจจะเจอคนที่ไม่คลิกกับเราจริง ๆ ก็ได้ อาจจะจีบใครไม่เป็นมั้งวะ
ส่วนเรื่องที่แฟนเก่าสาวจียอนไป love กับนักธุรกิจหนุ่ม เจ้าตัวบอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้คุยกันเรื่องส่วนตัวเลยค่ะ ซึ่งเขาก็ยินดีหากสาวจียอนจะมีคนมาดูแลหัวใจค่ะ
อย่างอาเนี่ยไม่ต้องไปเหล่สาวที่ไหนแล้วครับอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็มีสาวมาเหล่นะฮะ
นั่นน่ะสิ
สาธิตสิเหล่ยังไง
เอา เรแอบแอบหรือเรตรงๆ
เอาเหล่ตรงๆ อยากได้มากอยากได้ขนาดนั้นเลย
ต่อ อยากอัปเดตต่อแล้ว
ยังคงอยู่ที่เรื่องหัวใจของคนบันเทิงนะครับมาที่หญิงรัฐาก่อนหน้านี้ไปออกรายการหนึ่งแล้วก็มีการ ให้สัมภาษณ์
ค่ะ
บอกว่าเคยคบกับพระเอกอักษรย่อออ่างแต่จบไม่สวยหลายคนก็ตามหากันใหญ่นะฮะว่าพระเอกอักษรย่ออ่างคือใคร
อืม อืม
นอกจากนั้นหวานใจคนปัจจุบัน ถามถึงด้วยว่ารักครั้งเก่าเนี่ยยังไงฮะ
ไม่ทราบว่าเขาพูดถึงใครครับถ้าเกิดพูดถึงผมจริงๆผมก็ คิดว่า ถ้าเกิดทำให้เข้าใจผิดอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยมันเป็นเรื่องที่แบบเมื่อก่อนเราเคยเจอกันบ่อยจริงๆครับ
เพราะสาวแซ่บอย่างหญิงรัฐาเคยเปิดใจในรายการหนึ่งว่าเคยคบหากับพระเอกอักษรย่อออ่างแต่ฝ่ายชายไม่ให้เกียรติและไม่เปิดตัวทำให้ความรักครั้งนั้นจบลงซึ่งหลายคนเลยก็โยงไปถึงพระเอกวิกหมอชิตอ๋อมอรรคพันธ์ซึ่งฝ่ายชายปฏิเสธชัดนะคะว่าไม่ใช่ตนแน่นอนแต่ยอมรับว่าเคยสนิทกันจริงเพราะเจอกันตามงานค่ะล่าสุดเจอสาวหญิงเจ้าตัวเอ่ยปากขอโทษที่ทำให้เหล่าพระเอกออ่างต้องเดือดร้อนซึ่งก็อยากให้ทุกคนจบเรื่องนี้เพราะตนก็กำลังมีความรักครั้งใหม่และหนุ่มตุลตุลยเทพหวานใจคนปัจจุบันก็แอบถามถึงข่าวนี้อยู่ด้วยเหมือนกันค่ะ
เราเป็นผู้ใหญ่กันมากแล้วก็ โอ้โหมีเรื่องที่หนักหนากว่านี้ที่ผ่านมาตั้งเยอะค่ะก็เรียกว่าณปัจจุบันเรามีความสุขดีแล้วก็เข้าใจกันดีถ้าทำให้ใครเดือดร้อนหรือถ้าทำให้ใครต้องแบบต้องออกมาแก้ข่าวอะไรกันก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ
และเพราะต่างคนต่างเดินหน้านะคะสาวหญิงก็เลยพาหวานใจไปเปิดตัวกินข้าวกับเดอะแก๊งเพื่อนสนิททั้งเบลวาวาและสาวแคทริยาอิงลิชซึ่งทุกคนก็ยกป้ายไฟเชียร์เพราะต่างก็รู้จักกันมานานแล้วล่ะค่ะ
จริงๆคือเพื่อนๆทุกคนก็รับรู้อยู่แล้วค่ะแล้วเราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เจอเพื่อนๆเรามานานก็มีพี่ๆบอกว่าฝากดูแลน้องด้วยนะอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนกลุ่มอื่นๆที่เขาเคยเจอก็จะแบบเพื่อนแบบอ้าวแบบช่วงจังหวะหญิงลุกไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะพี่พี่เดี๋ยวโบกแท็กซี่ให้พี่หนีไปเลยนะตอนเนี้ย <laughs> หนีได้ตอนนี้หนีได้หนีไปก่อน
ส่วนที่คุณแม่น้อยเปิดไฟเขียวผ่านสื่อนั้นหนุ่มตุลก็ขำๆแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะตอนนี้หวานใจกับคุณแม่ก็คุยกันอย่างสบายๆมากขึ้นค่ะ
มาต่อกันที่คู่จิ้นทั้งในจอแล้วก็นอกจอกันบ้างดีกว่านะคะพุฒจุ๋ยเพิ่งจะมีภาพแบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวสุขสันต์ตะละลาไปเมื่อวันก่อนนะเขาก็เลยลุ้นกันว่าน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้อย่างแน่นอนจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนนะคะแต่ที่แน่ๆใกล้วันแม่แล้วเตรียมไปอุดหนุนดอกมะลิกันดีกว่าค่ะ
ครับ อืม
พระเอกหนุ่มพุฒพุทธิชัยพร้อมด้วยสาวเสียงดีมาตั้งระดับดาวร่วมกันเป็นตัวแทนถ่ายโปสเตอร์เชิญชวนซื้อดอกมะลิวันแม่แห่งชาติประจำปี 2560 จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อนำรายได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลและช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทุกข์ยากรวมทั้งเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนที่ยากจนอีกด้วยค่ะโดยงานนี้หนุ่มพุฒยังเผยถึงวันคล้ายวันเกิดอายุ 34 ปีของแฟนสาวจุ๋ยวรัทยาเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาว่านอกจากจะควงคู่กันไปทำบุญที่วัดอินทรวิหารบางขุนพรหมแล้วยังได้ไปกราบไหว้ขอพรคุณพ่อคุณแม่ของสาวจุ๋ยที่บ้านเกิดฝ่ายหญิงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกด้วยถึงอย่างนั้นนะคะหนุ่มพุฒก็ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องงานวิวาห์แต่อย่างใดค่ะ
เราก็ไปไหว้ในฐานะที่เราไปด้วยกันนี่แหละครับ ก็ยังไม่ได้มี อะไรพิเศษครับ โอกาสพิเศษก็คือเป็นวันเกิดของเขา
เพราะคุณแม่มีถามเรื่องแต่งงาน
ยังไม่ได้ถามครับยังไม่ได้ถามใช่ อันนี้ก็ไปในวาระที่เป็นวันเกิดเป็นโอกาสพิเศษอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วยังไงเดี๋ยวบอกแน่นอนครับติดเรื่องเงินครับผม ขอทำงานหาเงินก่อนนะฮะ ก็ฝากให้ดูแลแหละครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่ประจวบแล้วบางที เขาไม่ค่อยได้มาอยู่ที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราว่างหรือเราเป็นกำลังใจให้ในเรื่องที่มันหนักๆหรือเป็นกำลังใจให้กับวันที่เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
และวันคล้ายวันเกิดหวานใจสาวทั้งทีหนุ่มพุฒก็ไม่พลาดมอบของขวัญสุดพิเศษให้เถียงนั้นก็ขออุบไว้ไม่บอกให้รู้ว่าเป็นอะไรขอรู้กันแค่2คนก็พอค่ะ
เอาละตอนนี้เดี๋ยวพักกันก่อนแป๊บหนึ่งครับช่วงหน้าเรามีเรื่องราวดีๆของหนุ่มโตโน่มาฝากกันรวมทั้งเตรียมซีดปากกันได้เลยกับความแซ่บของดิวเดอะสตาร์9ครับ
ขอขอบคุณด้วยหัวใจในสปิริตของทัพคนเบื้องหน้าคนเบื้องหลังสื่อมวลชนแฟนคลับแฟนรายการและผู้ชมทุกท่านที่ร่วมกันทำให้งาน Nine Entertain Award 2017 ผ่านพ้นไปอย่างยิ่งใหญ่สุดประทับใจ พบกันใหม่กับ Nine Entertain Award 2018
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน บางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
สนับสนุนโดยปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศเข้มข้นตราสามแม่ครัว น้ำส้ม 20% ผสมเนื้อส้มตราสิริชินจุ๊บจุ๊บ
กลับมาช่วงนี้นะคะจะบอกว่าเก้งกวางบ่างชะนีทั้งหลายค่ะขยับเข้ามาใกล้ๆหน้าจอเลยนะคะเร่เข้ามาเร่เข้ามา
ต้องเรียกเข้ามาอย่างนั้นเลยเหรอ
คือเราจะบอกว่าเรามีข่าวแซ่บๆของหนุ่มดิวณัฐพงศ์นะคะเขาเพิ่งไปแบบว่าสลัดผ้าแบบไม่มีหมกเม็ดอะไรเลย
เพิ่งจะหมดสัญญากับต้นสังกัด Exact เมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาหนุ่มดิวณัฐพงษ์หรือดิวเดอะสตาร์9ก็ทำเอาสาวแท้สาวเทียมอาปากค้างกันเป็นแถวในแฟชั่นสุดสยิวครั้งแรกในชีวิตงานนี้บอกเลยว่าใจถึงมากเพราะบางรูปเล่นถอดแบบไม่เหลือเสื้อผ้าให้รำคาญใจเลยสักกะชิ้นแถมยอมรับว่าแฟชั่นเซ็ตนี้เรียกกระแสให้ตัวเองได้ดีมากแต่ภาพที่ออกมากลับทำให้คุณแม่ของหนุ่มดิวถึงกับตกอกตกใจไม่น้อยเลยละค่ะ
แต่แม่ยอมรับว่าไม่ได้บอกก่อนอะไรเงี้ย แค่บอกว่าไปถ่ายแบบแต่ไม่ได้บอกว่ามีถ่ายแบบนี้ แม่ก็ตกใจพูดแหละว่าแบบแกก็แบบ หวงอะไรเงี้ยหวงลูกชายอะไรเงี้ย แต่เราก็บอกว่าแม่มันเป็นงานศิลปะนะดูดีๆอะไรมันอาจจะมี รูปที่มันแบบ ดูแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ไม่ต้องไปคิดมากนะมันเป็นงานครับ
และถึงแม้แฟชั่นเซ็ตนี้นะคะจะทำให้หนุ่มดิวกลายเป็นขวัญใจเก้งกวางบางชะนีไปเรียบร้อยแล้วแต่เจ้าตัวก็ confirm ว่ายังแมนอยู่ทั้งแท่งส่วนใครที่รอดูแฟชั่นเซ็ตต่อไปคงต้องคอยนานหน่อยเพราะไม่อยากโชว์ทีๆมันจะไม่น่าสนใจนั่นเองค่ะ
มันมีภาพหนึ่งเอามือปิดทำไมเนาะ
นั่นน่ะสิจะตีมือให้เนี่ย
อย่างเงี้ยปิดทำไมเนาะ
เอาเป็นว่าใครที่อยากจะชมการเปิดใจแบบหมดเปลือกของหนุ่มดิวนะคะก็ติดตามได้เร็วๆนี้ในรายการยิ่งสักยิ่งแซ่บนะคะ
ครับ รับรองว่าแซ่บซีดอย่างแน่นอนนะฮะมาต่อกันที่รุ่นพี่เดอะสตาร์อีกหนึ่งคนแล้วกันโตโน่ภาคินครับคนนี้เนี่ยก็กลับขึ้นเวทีชกมวยอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ร้างลามานาน
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดมีอีกหนึ่งเรื่องดีๆที่เขาทำรับรองว่าคุณผู้ชมเห็นแล้วจะต้องปรบมือรัวๆให้เลยครับ
ถือว่าได้ใจพี่น้องคนไทยไปเต็มๆเลยละค่ะหลังจากที่มีภาพนักร้องหนุ่มมาดกวนโตโน่ภาคินเดินฝ่าฝนลุยน้ำท่วมไปช่วยโบกรถติดบนถนนย่านเลียบทางด่วนรามอินทราในวันที่ฝนกระหน่ำกรุงเมื่อคืนวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาทำเอาผู้คนที่ได้เห็นภาพและคลิปต่างชื่นชมกันยกใหญ่ล่าสุดพระเอกใจบุญเผยว่าแค่ได้ช่วยเหลือสังคมในฐานะเป็นคนไทยคนหนึ่งก็เท่านั้นเองค่ะ
เราไปหลบฝนอยู่พอดี แล้วเราเห็นว่ามอไซค์เขาล้มก็เลยไปช่วยครับ ผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนนะครับ ไม่ใช่แค่ผมหรอก วันนั้นมีหลายคนครับที่ลงไปช่วยไม่ว่าจะเป็นผมเป็นกู้ภัยทหาร จราจรนะครับ พี่ๆตำรวจครับช่วยกันเยอะ
หล่อและยังน้ำใจงามอีกด้วย นอกจากนี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหนุ่มโตโน่ยังได้ไปขึ้นสังเวียนชกมวยชายาหรือฟื้นความหลังที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในอีเวนท์ที่รับไว้หลังไม่ได้ขึ้นชกมานานหลายปีเลยละค่ะ
เราก็ไม่ได้ต่อยนานแล้วครับ เราเลิกต่อยมานาน เราต่อยตั้งแต่เด็กๆอะครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็คือเหมือนกับไปโชว์ศิลปะ เฉยๆไม่ได้ต่อยกันแบบจริงจังครับ
สาวๆกรี๊ดกันแค่ไหน
ครับก็ค
โชว์ซิกแพคนะ
นก็เยอะมากครับ ก็ดีใจที่หลายๆคนมาสนใจกีฬามวยไทยครับ แล้วก็มาดูเราต่อยครับ
ก็ขอยกนิ้วให้ความเก่งรอบด้านของหนุ่มโตโน่ไปเลยเพราะนอกจากจะมีความสามารถแล้วยังสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้อยู่คู่สังคมไทยอีกด้วยค่ะ
เห็นแล้วสาวๆหลายคนคงอยากจะขึ้นสังเวียนไปให้พี่โตโน่ชกกันนะ
โห ไม่เจ็บค่ะน้องไม่เจ็บ
ชกมาเลยเต็มที่กับพี่
ไปต่อกันดีกว่านะคะกับข่าวของหนุ่มลูกทุ่งหน้ามน น้องอ๊อฟสุพนัทนะคะเขาก็มาเผยความรู้สึกหลังจากที่ผันตัวไปเป็นศิลปินอิสระแบบเต็มตัวค่ะ
ครับ
ลูกทุ่งหนุ่มเจ้าของฉายากระรอกน้อยอ๊อฟสุพนัทเปิดใจหลังผันตัวมาเป็นศิลปินอิสระแบบเต็มตัวได้นานเกือบปีว่าชีวิตค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อยสุดๆค่ะเนื่องจากต้องทำเพลงเองทุกขั้นตอนตั้งแต่การติดต่อหา location ตากล้องช่างไฟพ่วงกับรวมถึงการเข้าห้องตัดต่อซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำนอกเหนือจากการเป็นนักร้องอย่างเดียวเหมือนที่ผ่านมาค่ะ
มันเหนื่อยกว่าการเป็นนักร้องเฉยๆเยอะเลย <laughs> ครับปกติเป็นนักร้องก็จะ แค่ทำหน้าที่นักร้องใช่ไหมครับแต่อย่างคราวนี้เนี่ยเราก็เหมือนเป็นทุกอย่างเป็นเหมือนในหนึ่งบริษัทเป็นทั้ง ทีมโมเดลลิ่ง หาภาพหาเพลงจะทำปกต้องทำยังไงอันเนี้ยจับไม่ได้นะครับร้อนมากปริ้นเองทำเองที่บ้านผมโหนอนตี 3เงี้ยปริ้นเอาไว้ตี 4ให้แม่ตัดเหนื่อยยิ่งตอนแบบไป block shot ไปดู location <laughs> ขึ้นรถไฟฟ้าลงรถเมล์ลงเรือ ต้องมีเวลาวันสองวันในการหาสถานที่แล้วก็หาสปอนเซอร์คือทำเองทุกอย่างแล้วมันก็รู้สึกเหนื่อยแต่ก็สนุกดีครับถือเป็นการเรียนรู้ที่ดีครับ
โดยงานนี้หนุ่มอ๊อฟยังคุยว่าถือเป็นโชคดีค่ะ ที่เจ้าตัวมีแฟนคลับที่รักแล้วก็เหนียวแน่นหนึบ จึงทำให้ยังมีงานทัวร์คอนเสิร์ตติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับไปต่อกันที่เมาส์มอยซอย9นะฮะเรามีตัวอย่างรายการดีๆจากช่อง 9 MCOT HD มาฝากกันกับรายการแฟ้มสืบสวน รวมทั้งเรื่องราวดีๆ ที่แฟนๆต้องลุ้นของพระเอกผิวเข้มวีวีรภาพครับ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
หลังพระเอกมาดเข้มวีวีรภาพห่างหายจากงานละครไปพักใหญ่ เพราะหุ่นอวบอั่นขึ้นเป็นกองจนต้องเร่งรีดน้ำหนักเป็นการด่วน ล่าสุดเจ้าตัวโผล่ออกงานปุ๊บ ผู้บริหารวิกหมอชิตถึงกับเอ่ยปากชมว่า ดูแลตัวเองดีขึ้น ร่างกายเริ่มผอมลงแล้ว อ้าวก็ไม่รู้ว่าแนวโน้มดีขนาดนี้ จะพร้อมเปลี่ยนใจ comeback ลงละครหรือยังนะ
เฮ้ยแบบ
ส่วนนักร้องรุ่นลายครามแม่เมาส์สุดาชื่นบานก็มีข่าวมาบอกชาวซอยเก้าว่าตอนนี้กำลังฟิตเต็มที่กับคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบ 72 ปีชีวิตดีดีสุดาชื่นบาน งานนี้นักร้องรุ่นใหญ่แอบกระซิบว่าถึงจะ 72 แล้วแต่ความเก่าไม่เคยลด ทั้งเพลงไทยเพลงสากล เตรียมคนขึ้นโชว์แบบจัดหนักจัดเต็ม แฟนเพลงวัยเก๋าตีตั๋วเข้าชมกันได้วันที่ 25 มิถุนายนนี้ศาลาเฉลิมกรุงเลยจ้า
เลิศเลิศ
และรายการแฟ้มสืบสวนคืนนี้จะพาไปเกาะติดคดีแก๊งตำรวจทหารอุ้มเรียกค่าไถ่อดีตนักโทษคดียาเสพติด คดีนี้คนถูกอุ้มรอดมาได้ และประกาศไม่กลัวตายจะเอาเรื่องแก๊งนี้ให้ถึงที่สุด ใครเป็นใครตำรวจจริงทหารจริงหรือไม่ ห้ามพลาด 3 ทุ่มคืนนี้
เจ๋งอ่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะลากันด้วยภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตครบรอบ 25 ปีแห่งการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้กลับมาเจอกับกีอีกครั้งหนึ่งกับ EX Entertainment Express เวลา 5:40 น.ครับ คืนนี้ใน Entertainment Night Live เรางดน้องไม่ได้เจอกัน
ค่ะ งด
เที่ยงนี้กีกับเตยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วัน ฉันบอกให้เธอได้ดูแลใจ เพราะแนวเบิ่ง น่ารักน่าชังทั้งกายฉันหล่อดีหล่อได้หล่อได้ใจเล่น ทำใจอยู่กายคนเห็นมาแล้วเป็นผู้หญิงเสียด้วย ขอเธอให้พวงซื้อพวงหมดอ๋อ อ้าวด้วย รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่น่า เสียดาย ใจ นั่นไงคนที่หัวใจบนหา โทรเข้ามาพอดีพอดี คิดถึงเธอปุ๊บเธอก็โทร